ไม่เอ็ดดอก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ โอ้เหยียบขี้ตม โอ้สีดำหน้าแหละบาทนี่
ลุงก็ เริ่มงานแต่เช้าเลยสงสัยจะให้เรา
ไถ
หยอดข้าวหรือเปล่านี่ภาษา
ไถแหละกะไถตี ฝนตกนะลุงพลเตรียมจะดำนาแล้วเด้อพี่น้อง ได้ยังมาทันได้ปิดเด้อ ป้าแตนก็ยืนเชียร์นะคะ อยู่ข้างๆนะคะ ลุงจะหวานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังรินๆอยู่นะคะ ก็เย็นนี้ลุงก็น่าจะกลับกกอกก่อนนะคะ เพราะว่าก็มีธุระนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะฝนตกอยู่นะคะ เป็นดินทรายนะคะ นาแถวนี้นาปู่เนาะจะเป็นดินทรายปนเหลืองนะคะ ถ้ามีน้ำรถจะลงไม่ได้นะมันจะจมนะคะ มันก็จะจมเป็นบางที่เนาะ เมื่อก่อนนะลุงเสือไถรถไถเดินตามก็ยังจมนะคะ นี่ก็ไถไปหลายรอบแล้วนะ
โหกป้าเขานับประคบตายแล้วพี่น้อง
หกนั่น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  มีหก
ฟางนอนล้อนับประคบนี่
หยัง
ว่าหนูว่าผานหาผานหาวะเห็นหาผาน
ผ่านหก
ผานหกนะคะก็จะไม่ลึกนะผานสามนี่ก็จะลึก
นี่นะคะ แต่ก่อนก็ใช้
โอ้ผ่านสามนี่ลึกแล้ว
ควายใช้อะไรดำนาเนาะ
ผานสามนี่ถ้าเราลงไปดำนานะก็จะ
ไถนา
โน่นแหละถึงหน้าขา
ดินแถวนี้น่ะถ้ามีน้ำนี่รถไถจะลงบ่ได้เลย
ติดใช่ไหมภาษา
มันจมมันจมมาแล้วมันบ่ติดแล้ว
อ๋อมันจม
มันเป็นดินทรายปนเหลืองเนี่ยเห็นบ่ดินเหลืองๆนะ
จริงๆมีดินเหลืองดินเหลืองด้วย
ถ้าเราไถไว้นี่มันเป็นหนังไหมภาษา
แถวแถวเป็น
เป็นหนัง
มันเป็นดินทรายเด้แถวแถวลุงพันนั่งน่ะรถไถน้อยลงยังจมเลย
แบบนี้น่ะ อันนี้จมบ่ล่ะ
ต้องหยอดไว้
อันนี้บ่เป็นหยัง
อ๋อ
น้ำยามฝนก็มีดอก
ภาษาบอกว่าถ้า
พูดแล้วมันมีน้ำมาแล้วมันสิลงบ่ได้
น้ำท่วมตรงนี้มารถไถน้อยนี่จม
รถไถใหญ่ย่านแล้วไปจ้างไผมาลงเขาบ่มาแล้วมันติด
เขาบอกเอาดิ
ได้ดึงกัน
อืม
มันจมเป็นบางหม่องละว่าก็บ่แม่นว่าสิจมเบิดนะ
อืม
ถ้าตรงไหนมันเคยจมน่ะ เหมือนของพวกหนูนั้นจะเอาไม้มาเสียบไว้ว่าตรงนี้เคยจมนะพี่แอน
เออเอาไม้เสียบไว้หั่นแหละ
จ้ะ
ขนาดรถไถเดินตามก็ยังจมนั่นน่ะเลาะลุงพันธุ์นะ
โอ้ยแต่นาบ้านแม่มาต่อยก็ลำสนุกเด้ ดินก็ไม่ได้แข็งมาก
มันนิ่ม
อืม
มันเป็นดินเหนียวนะภาษา
อันนี้มันก็บ่นั่นดอกว่ามันก็อยากเศร้าแกนแน่แล้วเฮาถ้าเฮาใช้รถไถเดินตามรถไถน้อยนะ แต่ว่าเฮาสิไถคาดถิ่มไว้บ่ได้คือคาดมื้อนี้ต้องดำมื้อนี้นะ
ของพวกหนูไทยคาดไว้เลยคาด
แม่นหน้าให้เลิกคือกัน
อย่า กลัวแต่น้ำแห้งอะนะ
หน้าให้เลิกคือกันบ่เป็นหยังอันน่ะ
กล้าวิ่งทำไม
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าไถดินกลบไว้บอกแม่
ไถไว้แล้วไถแล้วก็
ไถ นา
อันนี้มันไถหลายรอบเลยเด้นี่
อ๋อ
มารอบแรกลุงพลก็มาไถแม่นบ่บัดนี้ลุงเสือไถไปอีกแล้วรอบสองเลยเด้
อืม อ๋อมันเพื่อทำให้มันดิน มันร่วนหรือว่า
ทำให้หญ้ามันตายอย่างเงี้ยพี่แอน
แม่น
อ๋อทำให้หญ้ามันตาย
เวลาเราดำนาใส่แล้วนะเอาข้าวใส่แล้วไม่มันไม่ค่อยมีหญ้าอย่างนี้
อืม ค่ะ ตอนนี้ฝนโปรยแล้วนะคะ FC ทุกคนฝนโปรยค่ะ
เอาหมอนี่ <laughs> แล่นหน้าตั้งเลยบาดนี้เพิ่นย้านโอ้ย
ฝนโปรยแล้วนะคะเพราะว่าพายุเข้าเนาะนะคะ ก็เราก็ดูลุงนะคะวันนี้ลุงจะให้ทำอะไรบ้างนะ
อากาศยามเช้าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูลุงเสือนะคะ ลุงเสือก็
ฝากช่องหน่อยครับ ฝากช่องหน่อยนะครับฝากช่องหน่อยนะครับ
<laughs> ลุงจิมมี่หยอกภาษานะคะ ลุงเสือก็จะมาเริ่มนะคะ สายละโทรศัพท์นะ เนี่ยคือบ่ถ่ายคลิปซะ เอามากดถ่ายมาแม่สิถือให้
เอาตัวในงานบุญให้
เนี่ย
ให้สิบ้านหนูเหรอ เนียน ไถก็มันเป็นหญ้าวะ ไถกบลงเนาะ
ถ่ายหลายรอบเลยเด้
ไถก็ไถเตรียมหยอดแล้วบัด เขากบรอบนี้ก็ไถขึ้นอีกรอบนึงแล้วก็ หยอดเลยเลย ดีอย่างหนึงได้ไถเพราะว่าเขาไถ
เสา
ลง
แท้งน้ำนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้จุดฟ้านะคะ
ประมาณ 2 เมตรนะคะ ตั้งเสาเสร็จก็เทพื้นนะ
วันนี้ตกแยกท้ายแยกมากพี่น้อง
ลูกอีกนี่เนาะ
เทปูนนะคะเทปูนโอบเสา
หัวขนาดดำอยู่โน่ หัวนั่นขนาดดำเนาะ
เดี๋ยวก็ดำดอก
โอ้
มีแต่คนดวง
เยอะมันแดงก็บางก็เมืองเขานะว่ามันฟางแดงมันก็แนมเบิง มันฟางแดง สวัสดีค่ะ
มันแดงโพดแม่นบ่
แดงโพ
ว่าสิเปรี้ยวเข้มกว่าเก่าอยู่ก็โอ้ มีแต่คนดวงเลยว่ะ
<laughs> โอ้ต้นไม้ฟื้นแล้วฝนตก สองเสานะ ฝนก็รินนะคะพี่น้องตอนเช้า
ตกแท้ๆนะมึง
ๆรินแต่เช้า
อัน ไปเบิ่งดูน้ำ ก็เจ้าอาบระบบปิด
ถ่ายคลิปอยู่
เอากระปูมาลูก
แอน ปิดไดให้แน่ ได ปิดน้ำ ดำๆน่ะ โอ้ เกิบบ่ใส่เลยตัวนี้ <laughs> ลุงเสือใส่เกือบหนังเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเข้าปิดแล้วไปเปิดบาดดิ เอาลงเอาลง ปิดแล้ว เปิดอันนี้เปิด <laughs> นานเรียบร้อย เข้าปิดเลยยังบอกให้ไปเปิดอยู่เนาะ
นี่นู่นนี่
<laughs> วัยรุ่นอันนี้วัยรุ่นวังเยี่ยมเด้อันนี้
พุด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 
<laughs> วัยรุ่นวังเยี่ยมเด้อบ่แม่นวัยรุ่นกกอก วัยรุ่นกกอกบ่ทันได้ตื่น <laughs> วัยรุ่นกกอกนอนเตียงไม่ได้นะตกเตียงนะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
มา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ